สวัสดีครับผมเฟนเดอร์นะครับวันนี้อยู่ในรายการคลังหนังสือ EP ที่ 7 แล้วนะครับผมก็สำหรับ EP นี้ เราเปลี่ยนจากการรีวิวหนังสือมาเป็นการแกะหนังสือกันบ้าง <laughs> นะครับก็ พอดีช่วงที่ผ่านมานะผมก็สั่งหนังสือนะครับจากทาง Facebook บ้างนะครับหรือจากทางร้านหนังสือเก่าบ้างนะครับ ก็สั่งตามเวลาที่เหมาะสมอะเนาะ <laughs> ถ้าเกิดแบบช่วงไหนไม่มีตังก็สั่งไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ปรากฏว่าผมไปเจอหนังสือเล่มนึงนะครับก็เป็นหนังสือที่ผมชอบอ่านมากเวลาไปห้องสมุดแต่ว่าช่วงนี้ ไม่ได้ออกไปไหนนะก็เลย สั่งมาอ่านเองเลยจะดีกว่านะครับก็โดนไป400บาทนะแต่ถือว่าคุ้มค่ามากๆซึ่งก็มาส่งแล้วเมื่อกี้นี่เลยนะครับผมก็มาถ่ายรีวิวให้ชมกันนะครับ ต้องย้ำนิดนึงถ้าเกิดคลิปมันติดขัดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่าเมมในโทรศัพท์ผมจะเต็มแล้วนะครับ โอเคเพื่อไม่เป็นการพูดพร่ำทำเพลงนะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็ แพ็คมาเป็นอย่างดีเลยนะ ก็ในการรีวิวของผมก็อาจจะมีซุปเปอร์แมวมากวนบ้างนะเป็นเรื่องปกตินะครับ โอเค เปิดยังไงวะเนี่ย <laughs> คือแบบแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ ก็เป็นหนังสือที่ค่อนข้างใหญ่นะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าอยู่บ้านก็หาเรื่องเสียเงินได้นะ <laughs> เพราะฉะนั้นโอ้ย มันจะมีแมวมากวนเนี่ยไอ้แอม เวนเนี้ย นะต้องขออภัยด้วยนะถ้าเกิดกล้องสั่นเกินไปนะเพราะว่า แมวมันชอบมากวนนะ โอเคเดี๋ยวรีรันไปตอนที่แกะเสร็จเลยแล้วกัน นะครับ เพราะคิดว่ามันคงจะอีกนานนะครับเดี๋ยวผมจะรีเร็วไปนะครับ โอเค นะกว่าที่จะ เอาไอ้สกอตเทปเนี่ยออกได้จนเปิดได้เนี่ยโหใช้เวลาเยอะอยู่ นะครับ นี่นะมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ห่อมา พอได้อยู่นะโอเค เมื่อกี้เห็นปกหลังนิดนึงก็คงพอจะเดาออกแล้วเนาะว่าเป็นหนังสืออะไร นะครับ โอเคเว้ย อาจจะทุลักทุเลสักนิดนึงนะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกนะผม ถ่ายคลิปคนเดียว แกะคนเดียวนะครับ นี่นะครับโอเคเอานี้ออกไปก่อน นะครับ เป็นหนังสือพระเมรุ นะครับ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็มีความหนาอยู่ พอสมควรเลยเนาะ นะครับ แล้วก็จะมีร่องรอยนิดนึงเนาะต้องเข้าใจว่าเป็นหนังสือเก่า นะครับนี่ นะครับ ข้างในก็จะมีรายละเอียดนะเกี่ยวกับงานพระเมรุ นะครับของ เจ้านายนะครับในรัชสมัยรัชกาลที่ 9 ทั้งหมด นะครับ เนี่ยก็จะมีภาพมีอะไรประกอบอยู่ เนี่ยมีงานสมเด็จพระสังฆราชหรืองานพระบรมวงศ์ นะครับ เนี่ยมีภาพประกอบมีอะไรเยอะหมดนะครับ นะมีภาพประกอบทุกอย่าง ครบหมดเลยนะครับ ก็เล่มนี้ ผมได้มาในราคา 400 บาทนะครับ ซึ่งก็ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะ อันนี้ 400 รวมส่งนะ ครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการจะหาหนังสือนะ ก็ เดี๋ยวนี้มันก็จะมีร้านหนังสือเก่าที่ขายใน Facebook หรือว่าขายในช่องทางออนไลน์เนี่ยเยอะมากนะครับ ก็เกิดใครสนใจเล่มไหนก็สามารถไปลองหาซื้อกันได้เนาะ ก็จะมีกลุ่มร้านหนังสือเก่าใน Facebook เนี่ยเยอะมากเลย นะครับ แล้วก็สามารถติดต่อกับ คนขายได้เลยนะครับ โอเคนะนั่นก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ถ้าเกิดอยากให้ผมรีวิวโดยละเอียดก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดมีเวลาเดี๋ยวผมจะมาถ่ายรีวิวหนังสือเล่มนี้ให้ชมกันเนาะ อัปเดตสภาพนิดนึงสภาพก็อาจจะ ชำรุดนิดนึงนะก็ไม่ซีเรียสอะไรมากนะเพราะว่าเป็นหนังสือเก่านะเป็นหนังสือมือสองนะก็เข้าใจได้เนาะโอเคก็ ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับโอเคบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ